สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องผมนะครับ Sir.Mikey และตอนนี้นะครับเราเข้ามาสู่การไลฟ์โอ้โหขอบคุณ3ล้านดวงเลยครับที่ส่งมาโอ้โหรวยนะฮะโอ้โหต้องบอกว่า ยินดีอย่างมากครับเดี๋ยวเราจะไปนะเกมอะไรดีครับวันนี้ให้น้องๆเลือกเกมดีกว่าครับเอาเกมอะไรดีตอนนี้มี Final Fantasy Remake ด้วยนะครับตอนนี้เขาทำ part 2นะมีไททันด้วยช่วงนี้กำลังมานะกำลังดังเลยฮะ Little Nightmare หรือเปล่านะครับน้องๆนะครับกดโหวตเลือกมาข้างล่างนะคอมเมนต์แล้วขอบคุณนะครับโอ้โห8,000 ล้านดวงนะครับผมโอ้ยเยอะมากครับ แซ่บๆแบบแซ่บเวอร์นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าจะได้วันนี้จะได้เล่นเกมอะไรฮะแล้วเราจะได้รับความมันขนาดไหนนะเดี๋ยววันนี้เรา stream ยาวๆไปเลยครับ28 ชั่วโมงนะครับผมวันนี้ครับเอาให้สุดๆไปเลยนะแบบสำหรับ 9,000 ล้านดวงที่ส่งมาวันนี้ทั้งหมดนะครับรวมยอดทั้งหมดแล้วนะฮะ ผมนี่ยินดีมากครับโขกไม้ทีหนึ่งนะผมโอ้โหนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเกมอะไรดีนะเอาโหวตครับโหวตกันนะสวัสดีน้องพรชัยครับสวัสดีคุณสุชาติด้วยนะครับผมโอ้วันนี้เป็นไงครับโอ้น้องไปโรงเรียนมาใช่ไหมคุณพรชัยโอ้ผมน้องพรชัยไปโรงเรียนมานะครับเอาละครับนับได้แล้วฮะ Final นะครับประมาณ 3,000 โหวตนะฮะโอ้3,000 โหวตนะเอา Final 7ดีกว่านะฮะเราเข้าเกมเลยดีกว่าครับ Final Fantasy 7นะครับผมโอ้โหมา เข้าเกมรอกันเลยดีกว่านะครับผม มา รอครับผมรอโหลด ครับน้องๆนะครับที่เข้ามาครับสวัสดีนะครับวันนี้ผมรอโหลดแป๊บนึงนะฮะ ต้องรอสักครู่เดียวนะครับ นานจังโว้ย มันจะนานขนาดไหนฮือเป็นไงครับน่ารักไหมครับ จุ๊บจุ๊บ คุณผู้ชมครับนี่น้องโรกินะครับผมเป็นไงน่ารักใช่ไหมดูระหว่างรอโหลดนะครับดูแมวไปก่อนนะครับผม นะฮะคุณพรชัยน่ารักมากครับขอบคุณครับผมคุณสรเดชขอบคุณครับ แล้วก็รออยู่ได้ มีไอ้นี่ก็ไม่ใช้งาน ไม่เข้าใจเลย ทำไมไม่ใช้มันจะได้เร็วๆเอ้ย ทำไงดีนะ งี้ดีกว่าคิดออกแล้ว เฮ้ยโลกิ เอานี่ไปให้พ่อดิ
เอ้ย มันช่วยให้เราได้จริงเหรอต้องจับอาบน้ำไม่เดินไปเดินมาเสียเวลาชีวิตจะเป๋ง เอ้ยเดี๋ยวดมก่อนนะเอ้ย ว่ามันจะทำให้เร็วขึ้นได้จริงแล้วก็นะ งั้น ต้องจับโยนไปให้แล้วล่ะ ยังนั่งโง่อยู่ตรงนั้นเลย ไม่เข้าใจ มีก็ไม่ใช้ของ เดี๋ยวอัดให้ทั้งสองตัวตรงไหนดีกว่ากันอ่ะ เอาไปให้หมดเลยแล้วกันนะ จัดมาเลย จัดมาดิอึ๊บ
โอ้ นี่มัน WD_Black P10 Game Drive นี่หว่า โอ้ตัวนี้ทำให้เราไวขึ้นนะครับ อย่างมาโอ้ อะไรวะเนี่ย WD_Black P50 Game Drive SSD ครับผม ตัวนี้อย่างแรงเลยครับผมเป็น SSD ด้วยทำให้เราโหลดไวขึ้นเลยเนี่ยโอ้ขอบคุณนะครับโลกี โอ้น่ารักมากโยนไปให้พ่อเหรออันนี้ซื้อให้พ่อใช่ไหมฮะ ซื้อให้พ่อเลย เอาเงินไหนวะเนี่ย
เออ เออ
You're gonna feel this one.
หมานี้
Gotcha! You're down!
โบะ
Heads up! Give him your all!
หมาจบ
You asked for it!
แองกรี้ เออ วู้ฮู้ฮู้แตก victory นี่แหละครับผลของความรื่นของ WD Black นะครับผม
That's the way to do it.
โอ้โห มา เรายังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ยังมีอีกตัวหนึ่งให้ท้าทายสำหรับใครที่สนใจนะครับ WD_Black P10 นะครับเกมไดนะครับฮาร์ดดิสก์แบบพกพาทนทานพกพาสะดวกนะครับผมนะดีไซน์สวยทนทานรองรับการใช้งานกับคอนโซลนะครับติดตั้งเกมได้หลายเกมมากนะครับพอร์ตเชื่อมกับ USB 3.0 นะครับผมส่งถ่ายข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและประหยัดเวลาอย่างมากนะครับผม WD_Black P50 SSD Game Drive นะครับผมแบบพกพานะครับดีไซน์สวยเท่บางและเบานะพกพาสะดวกทนทานนะครับอัตราความเร็วในการอ่านข้อมูลสูงสุดที่ 2,000 เมกะไบต์ต่อวินาทีเลยทีเดียวนะครับผมทำให้ใช้เวลาในการโหลดภาพเข้าเกมเนี่ยได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับใช้เชื่อมต่อ USB 3.0 นะครับผม
For it. Gotcha.
สไลด์ก่อน
Gotcha. The limit and beyond.
เออ
Hang in there.
โอ้ย
You asked for it. The limit and beyond.
มา
Finish him off.
เออ ปาก เขาเรียกว่า ไหลกระแทก
Worked up a good sweat.
เออ เออแตกไปดิครับ
Gotcha. Bring it.
นั่นแหละครับ ต่อเนื่อง
Go for it.
ตายไหม victory โอ้โหสัมผัสใหม่แห่งความเร็ว
No surprises there.
ครับ เร็วขึ้นอย่าง 100% นะครับผม จากที่ลองแล้วนะครับผมนะฮะถ้าอยากเน้นความจุเนี่ยต้องตัวนี้ครับ WD_Black P10 Game Drive นะฮะตรงนี้บอกว่าจุจัดเลยฮะ2 เทราไบต์ฮะแต่ใครอยากเน้นความรวดเร็วความไวนะตัวนี้ครับ WD_Black P50 Game Drive SSD ครับผมตัวนี้ไวมากฮะและทั้ง2ตัวนี้นะครับผมนะยังสามารถย้ายจาก PS4 เนี่ยไปลงในเกม PS5 ได้ด้วยนะโดยที่ไม่ต้องลงเกมใหม่อีกด้วยนะครับโอ้โหนี่มันสุดยอดไปเลยพี่น้องครับผม อะไรวันนี้ มาตะดึงตะดึงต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 ึงสรุปนะครับผมนะ ตัว SSD ทั้ง 2 ตัวนี้บอกว่าเพิ่มความไวนะครับ เพิ่มความจุไวขึ้นมากจริงๆนะไวแบบไวสุดขีดเลยทั้งความจุทั้งความเร็วนะครับผมนะแล้วก็รองรับ USB 3.0 ด้วยนะครับน้องๆนะใครดูอยู่นะต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะครับดีมากนะครับสำหรับใครที่ต้องการเล่นเกม PS4 อย่างรวดเร็วนะหรือว่าจะย้ายเกมจาก PS4 ไปลงใน PS5 นะอันนี้ก็ ทำได้เช่นกันนะครับผมแล้วใครที่อยากหาซื้อหาดูไว้พี่เอามาจากไหนครับหาซื้อได้ที่ไหนครับ ก็ดูตรงนี้เลยฮะผมจะขึ้นไว้นะตรงนี้ก็ได้ครับโอ้โหขึ้นไว้นะฮะสามารถหาซื้อได้นะครับไปลองดูนะ ไปลองเช็คดูเฮ้ยถามเขาว่ามีตัวนี้หรือเปล่าฮะ WD_Black P10 Game Drive กับ WD_Black P50 Game Drive SSD นะครับผมสองตัวนี้สุดยอดนะครับผมทั้งความจุทั้งความไวตอบโจทย์ครับ แล้วเรา stream กันมาโอ้โห48 ชั่วโมงนะฮะรอโหลดประมาณ 44 ชั่วโมงนะฮะแล้วก็เล่นจริงๆเนี่ยไม่โอ้โหแป๊บเดียวต้องบอกว่าหลังจากเปลี่ยนตัวแล้วเร็วไวขึ้นมากนะฮะเดี๋ยวขอลาไปก่อนนะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนานแล้ววันนี้ bye bye ครับน้องๆบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับผม